Deposit Photos Music.
การประกอบถอดใส่ ลูกหมากของรถ Toyota Tiger 4 ไอ้ Tiger 2 ตัวเตี้ย D4D เป็นคลิปสั้นๆทำเองที่บ้านก็ได้ นี่ก็ใส่เบรก แล้วก็ขั้นตอนการใส่เบรกก็ พยายามอย่าใช้ปืนลม ว่าทำให้เบรกรูดได้ ก็ใช้เทคนิคเดิมก็คือ ใช้ประแจขัน ให้เขาแน่นแล้วก็ใช้ น็อตหน่อยหนึ่งช่วย แค่นี้ก็แน่นแล้ว ใส่จระบีนิดนึง แล้วตอนนี้ก็ระวัง เราต้องจับดีๆ ขยับขยับเข้าไปอย่างนี้ ช้าๆแล้วเราค่อยๆ ขยับให้รูน็อตตรง เราสังเกตว่าทุกขั้นตอนเราจะเลี่ยงการใช้ปืนลมเพราะว่าหนึ่งทำให้เสียงดังโดยไม่จำเป็นแล้วก็ สองคือการน็อตขาดน็อตรูดด้วย แค่นี้ก็แน่นแล้ว เนี่ยจะยกราวกันชักขึ้น ยกให้กันก่อนก็หนึ่งเนี่ยบัง วิธียกราวกันชัก คุณใส่ขึ้นไปก่อนก็ได้ คลายล็อกไปเฉย โอเค ก็จะคลายล็อกเรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่หล่นแล้ว แล้วก็ดึง สั่นจะแกล้งผมเลย กันหลุด จะได้ไม่หลุดปากเรา ก็ ใส่พินล็อกเหมือนเดิมนี่นะครับ ก็พับ อันนี้ก็เสร็จ เราก็ทำการ mark เวลาเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ mark สิ่งที่เราทำเสร็จ อย่างนี้นะครับ ขีดเอาไว้ เขาเรียกว่า mark ไว้ อันนี้งานวัดกันโคลง ส่วนที่ ให้รถไม่โคลง ขั้นตอนใส่เราก็จะ ใส่สกรูขึ้นไปก่อน ใส่ฝาเข้าไปหนึ่งฝา ใส่สกรูเข้าไป แล้วเราก็ ยกกันโคลงอันนี้ขึ้น เราก็ใส่สกรูฝาเข้าไปให้ครบ ทาน็อตไว้ แค่นี้ก่อน
Deposit Photos Music.
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ลงบันทึก ว่าใครถอดใครใส่ ใครถอดหน้าข้างไหนหลังข้างไหนใส่ข้างไหนใครเป็นคน QC ใครเป็นคนตั้งศูนย์ เราจะลงบันทึกรายการนี้เสร็จแล้ว ก็จะทำการส่งใบรายการให้กับฝ่ายบัญชีนะ ไม่เอาขาออกกันพร้อมยัง แล้วเราก็ ล็อกล้ออ๋อเดี๋ยวลองนี้ก็ได้
อันนี้คือต้องเช็คใช่ไหมคะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาของเก่าขึ้นหลังรถนะกัน เอาสวนเลย อ่ะ
ตอนนี้หน้าเดิมแต่เอียงขวานิดนึง
เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกก่อน ย้ำเบรกให้แน่ใจก่อนว่าเบรกมีครบถ้วน แล้วก็บีบแตรสองครั้งก็ออก
ตอนนี้หัวน็อตอยู่ข้างหลัง ตอนนี้หัวน็อตอยู่ข้างหลังก่อน
Icons 8 Music.